เวลาร้องไห้ร้องเพราะเสียใจหรือร้องเพราะยึดติด เวลาเราร้องไห้เราเคยนั่งเงียบๆแล้วถามตัวเองไหมครับว่าร้องเพราะอะไร บางคนบอกว่าร้องเพราะเศร้า บางคนบอกว่าร้องเพราะผิดหวัง แต่บางคนไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าร้องทำไม แค่รู้สึกแน่นๆในอกน้ำตามันก็ไหลออกมาเอง มีคนเคยพูดไว้ว่า น้ำตาไม่ได้ต้องการคำปลอบใจเสมอไป บางครั้งมันแค่ต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆอย่างเงียบๆ ประโยคนี้ฟังดูอบอุ่นนะครับ แต่มันก็อาจพาเราหลงทางได้ ถ้าเราไม่เคยย้อนกลับมาถามว่า แล้วน้ำตานั้นมาจากใจที่เข้าใจหรือใจที่ยึดติด บางคนร้องไห้ตอนฝนตกเพราะมันเหงา บางคนร้องไห้ตอนเห็นรุ้งกินน้ำเพราะมันสวย แต่ก็มีอีกหลายคนที่ร้องไห้ตอนความคาดหวังพังทลาย ไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นเศร้าโดยเนื้อแท้ แต่เพราะเราคาดหวังกับมันมาก ความคาดหวังที่ไม่ได้สมหวังบางครั้งทำให้เรารู้สึกเหมือนโดนทรยศ ทั้งที่อีกฝ่ายเขาอาจไม่ได้สัญญาอะไรกับเราเลยด้วยซ้ำ เหมือนคนที่ตั้งใจจะไปเที่ยวทะเลแล้ว พอฝนตกก็หงุดหงิด ทั้งที่ฝนก็แค่ทำหน้าที่ของฝน เรานี่แหละครับที่ไปผูกความสุขไว้กับแผนที่เราสร้างขึ้นในใจ พออะไรอะไรไม่เป็นไปตามนั้นใจก็สะดุดแล้วน้ำตาก็ไหล เคยไหมครับที่เราร้องไห้เพราะไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้ ไม่ใช่เพราะมันมีคุณค่าจริงๆ แต่เพราะเราอยากได้มันมาก และใจดวงนั้นดันไปเชื่อว่าของสิ่งนี้คือของฉัน แม้มันจะไม่เคยเป็นของเรามาก่อนเลยก็ตาม เหมือนเด็กที่เห็นของเล่นในร้านแล้วร้องไห้จะเอา ของเล่นนั้นไม่ใช่ของเขา แต่เขาอยากได้จนเชื่อว่าควรเป็นของเขา ผู้ใหญ่หลายคนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แค่เปลี่ยนจากของเล่นเป็นคนรักหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งชื่อเสียง การร้องไห้จึงไม่ใช่ปัญหา แต่สิ่งที่น่ากลัวคือเราไม่รู้ว่าร้องเพราะอะไร เราเศร้าเพราะเหตุการณ์นั้นเศร้าจริงๆ หรือเศร้าเพราะมันกระทบกับอัตตาของเรา พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ห้ามเราร้องไห้นะครับ แต่ท่านเชิญชวนให้เรามองเข้าไปในน้ำตานั้น มองเข้าไปให้ลึกว่าเรากำลังร้องเพราะเสียใจ หรือร้องเพราะใจยังยึดอยู่ บางคนร้องไห้เพราะคนรักจากไป แต่ความเสียใจนั้นไม่ได้เกิดจากความรักล้วนๆ บางครั้งมันคือความรู้สึกว่า ฉันถูกทิ้ง หรือฉันไม่เป็นที่ต้องการอีกแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนว่าใจเรายังผูกกับตัวตนมากแค่ไหน พอเราหลงคิดว่า ฉันควรจะมี ฉันควรจะได้ พอไม่ได้เราก็ร้องไห้ แต่เราไม่เคยถามเลยว่า ใครเป็นคนบอกว่าเราควรได้ คำตอบคือตัวเราเอง ครับ เราตั้งกติกาชีวิตขึ้นมาเองแล้ว ก็ร้องไห้เมื่อมันไม่เป็นไปตามนั้น การร้องไห้จึงไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเราร้องไห้ซ้ำๆกับเรื่องเดิม โดยไม่มีการเรียนรู้ นั่นแหละที่น่าเป็นห่วง บางครั้งสิ่งที่เจ็บไม่ใช่เหตุการณ์นั้น แต่เป็นความคิดของเราที่ไม่ยอมให้มันจบ เราหยิบมันขึ้นมาคิดซ้ำๆแล้วก็ร้องไห้ซ้ำๆ ดังนั้นการฝึกสติจึงสำคัญมากครับ เพื่อให้เรารู้ว่านี่คือน้ำตาแห่งความเข้าใจ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความหลงผิด วันไหนที่เรานั่งเงียบๆแล้วเห็นว่า ฉันไม่ได้เสียเขา ฉันแค่เสียความฝันที่อยากให้เขาอยู่ แค่นั้นน้ำตาก็จะกลายเป็นครู ไม่ใช่เครื่องมือของความทุกข์อีกต่อไป และถ้าวันนี้คุณยังมีน้ำตาไม่เป็นไรครับ แค่อย่าหลอกตัวเองว่าโอเคทั้งที่ใจยังไม่เข้าใจ ค่อยๆเรียนรู้มันไปพร้อมกันนะครับ ใจที่ยึดติดยิ่งร้องยิ่งเหนื่อย การร้องไห้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันน่าเศร้ากว่าถ้าเราร้องไห้ซ้ำๆกับเรื่องเดิม เพราะเรายังไม่เข้าใจ ว่าสิ่งที่เจ็บ ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ แต่เป็นใจเราที่ยึด วันนี้เราจะลองมองให้ลึกขึ้น ว่าใจที่ยึดติดมันหน้าตาเป็นยังไง และทำไมมันถึงทำให้เราร้องไห้ไม่หยุด แม้เวลาจะผ่านไปแล้วนานแค่ไหนก็ตาม คนคนหนึ่งเดินถือกระถางดอกไม้ใบโปรด เดินไปที่ริมหน้าต่างลื่นล้มกระถางแตก คนที่ยึดติดกับกระถางจะร้องไห้เป็นวันๆ บ่นว่ามันเคยอยู่กับเรามานาน เราเคยรดน้ำทุกเช้า มันคือของขวัญจากคนพิเศษ น้ำตาไหลไม่ใช่แค่เพราะกระถางแตก แต่เพราะใจยังจับอยู่กับเรื่องเก่าที่ไม่ยอมจบ ในขณะที่อีกคนก็อาจจะร้องเหมือนกัน แต่พอผ่านไปสักพักเขาก็ถอนหายใจ แล้วพูดกับตัวเองว่า เสียดายนะแต่ก็เป็นธรรมดาของของที่แตกได้ เขาไม่ใช่ไม่เสียใจ แต่เขายอมรับได้ว่าทุกอย่างมีวันแตกมีวันหายมีวันจบ และการไม่ยึดทำให้เขาไม่ต้องร้องนาน ทุกวันนี้เราเจ็บจากเรื่องไหนมากที่สุด จากสิ่งที่เราสูญเสีย หรือจากความคาดหวังที่เราไม่ยอมปล่อย มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยมานั่งคุยกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง เธอบอกว่าหลวงพ่อขนูยังลืมเขาไม่ได้เลย เขาเป็นคนดีมากๆ เราคบกันมา6 ปีแต่เขาก็ไปมีคนใหม่ เธอร้องไห้ตลอดเวลาที่เล่า หลวงพ่อเงียบไม่ปลอบไม่ซัก เพียงแค่ยิ้มแล้วถามว่า หนูรักเขาหรือรักความทรงจำที่มีเขาอยู่ในนั้น เธอเงียบเหมือนถูกถามด้วยคำถามที่ไม่เคยคิด หลวงพ่อพูดต่อว่า บางทีเราไม่ได้รักเขาหรอก แต่เรารักตัวตนของเราที่เคยมีเขาอยู่ พอเขาไปมันเหมือนเราขาดบางอย่างที่เคยรู้สึกว่านี่คือฉัน นั่นแหละที่เรียกว่ายึด เพราะความยึดมันไม่ใช่แค่การอยากได้ใครบางคน แต่มันคือการเอาเขามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน พอเขาหายไปเราก็รู้สึกเหมือนเราไม่สมบูรณ์ นี่แหละครับเหตุผลที่น้ำตาบางหยด ไหลจากการที่เรารู้สึกไม่พอ ไม่ใช่จากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ และยิ่งเรายึดติดกับความสมบูรณ์แบบ น้ำตาก็จะยิ่งไหลง่าย เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์อย่างที่ใจอยากได้เลย บางคนแค่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ ใจก็เศร้า ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะใจตัวเองไม่เคยยอมรับว่า เราก็มีดีในแบบของเรา น้ำตาที่ไหลบางทีก็เป็นการประท้วงของตัวตนปลอมๆ ที่รู้สึกว่าโลกไม่ให้ในสิ่งที่มันอยากได้ แล้วจะทำยังไงดีครับ ถ้าเราเริ่มรู้ตัวว่าเรายึด แต่ใจมันก็ยังร้องอยู่ คำตอบไม่ใช่การห้ามร้อง แต่คือการร้องอย่างรู้ตัว ให้เรานั่งอยู่กับความเจ็บนั้นอย่างใจเย็น แล้วถามตัวเองด้วยเมตตาว่า ฉันกำลังร้องเพราะรักเขา หรือร้องเพราะยังยึดว่าเขาต้องเป็นของฉัน ถามแบบนี้ไม่ใช่เพื่อให้เรายิ่งเจ็บ แต่เพื่อให้เราปล่อยน้ำตาอย่างมีสติ เพราะน้ำตาที่มีสติมันจะไม่ไหลซ้ำซาก แต่มันจะไหลเพื่อล้างบางความหลงที่ก่ออยู่ในใจ การร้องไห้ที่ดีที่สุด ไม่ใช่การร้องไห้จนหมดแรง แต่คือการร้องไห้แล้วเข้าใจจนใจเบาลง ถ้าน้ำตาของคุณวันนี้ช่วยให้คุณมองเห็นความยึด แล้วค่อยๆวางมันลงทีละนิด ขอชื่นชมจากใจนะครับ เพราะคุณกำลังเดินอยู่บนทางแห่งอิสรภาพที่แท้จริง อย่ากลัวที่จะร้องแต่ต้องกล้าที่จะเห็นความจริง หลายคนอาจเคยได้ยินว่า คนเข้มแข็งไม่ร้องไห้ แต่ในความเป็นจริงคนที่กล้าร้องไห้ต่างหาก คือคนที่กล้ามองเห็นหัวใจตัวเอง เรามักกลัวภาพลักษณ์กลัวคำตัดสิน กลัวว่าจะดูอ่อนแอกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการร้องไห้ คือการใช้ชีวิตโดยไม่เคยกล้าซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเลย น้ำตาบางครั้งไม่ใช่เครื่องหมายของความเศร้า แต่มันคือเสียงร้องเบาๆของใจ ที่อยากให้เราฟัง ข้างในนั้นอาจมีความจริงบางอย่างที่เราหลบมาตลอด เช่นความกลัวที่กลัวว่าจะไม่มีใครรัก ความเหงาที่ไม่กล้ายอมรับว่ารู้สึกโดดเดี่ยว หรือความผิดที่ซ่อนไว้ลึกจนเราเองยังไม่กล้าแตะต้อง ธรรมะไม่ได้สอนให้กลั้นน้ำตา แต่ชวนให้เราตั้งสติแล้วมองให้ลึกว่า ทำไมใจเราถึงร้องไห้ตอนนี้ เราอาจค้นพบว่าความทุกข์ที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะคนอื่นทำร้ายเรา แต่เพราะเราหลอกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วเราเป็น น้ำตากับภพใหม่ที่เราสร้างเอง น้ำตาบางครั้งไม่ใช่แค่การระบาย แต่มันคือการสร้าง ใช่ครับ สร้างโลกใหม่ในใจเราขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เราร้องไห้แล้วบอกตัวเองว่า มันไม่ควรเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ชีวิตมันไม่ยุติธรรมเลย คือทุกครั้งที่เรากำลังตอกเสาเข็ม สร้างภพใหม่ในจิตของเราเอง ภพแห่งความขัดแย้งกับความจริง โลกใบนี้อาจไม่ได้ใจร้ายกับเรามากนัก แต่มุมมองของเราต่างหากที่สร้างโลกอีกใบขึ้นมา ใบที่เราอยากให้เป็นแต่ไม่มีวันจะเป็นได้ จึงไม่แปลกเลยที่บางคนร้องไห้กับเรื่องเดิมๆซ้ำๆ แม้เวลาจะผ่านไปนานแล้ว เพราะในใจเขายังวงเวียนอยู่ในภพเก่าที่ยังไม่ยอมปล่อย พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา แต่เรากลับไปยึดไว้แน่นว่า มันต้องอยู่กับเราตลอดไป การร้องไห้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเราร้องไห้แล้วใช้มันเพื่อหลีกหนีความจริง นั่นต่างหากคือกับดัก ธรรมะไม่ได้ห้ามน้ำตา แต่มันชวนให้เราไม่สร้างภพใหม่จากความทุกข์เดิม น้ำตาถ้าไหลด้วยความเข้าใจ มันจะพาเรากลับสู่ปัจจุบัน แต่ถ้าไหลด้วยการยึดติด มันจะพาเราย้อนกลับไปอยู่ในวัฏฏะที่ไม่มีวันจบ เมื่อร้องไห้กลายเป็นนิสัย บางคนบอกว่า ฉันร้องไห้ง่าย อะไรกระทบใจนิดเดียวก็น้ำตารื้นแล้ว แรกๆอาจดูว่าเป็นคนอ่อนไหว แต่ถ้านานวันเข้ากลายเป็นร้องไห้กับทุกเรื่องเล็กน้อย น้ำตานั้นไม่ได้แค่ไหลจากความรู้สึก แต่มันกำลังสะท้อนนิสัยภายในที่ไม่ได้รับการดูแล หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า การร้องไห้บ่อยๆ โดยไม่มีสติ ค่อยๆหล่อเลี้ยงความเคยชิน ให้เราใช้น้ำตาแทนการเผชิญหน้ากับปัญหา เราหนีความจริงด้วยน้ำตา หนีการยอมรับด้วยการทำตัวอ่อนแอ หวังว่าใครสักคนจะมาปลอบ หวังว่าชีวิตจะง่ายขึ้น แค่เพราะเราเศร้า แต่สุดท้ายเราก็ยังอยู่กับปัญหาเดิม เพียงแค่เปียกชื้นขึ้นเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมทั้งหลายมีเหตุมีปัจจัย ความเศร้าก็เช่นกัน มันมีเหตุของมัน ถ้าเรารู้จักดูต้นตอแทนที่จะไหลไปตามน้ำตา เราจะพบหนทางออกจากความเศร้านั้น ธรรมะไม่เคยบอกให้เราหยุดร้องไห้ แต่สอนให้เรารู้ว่าหลังน้ำตาเราคิดอะไรต่อ ร้องแล้วเรียนรู้ ร้องแล้วรู้ทันใจ ร้องแล้วกล้าเปลี่ยนแปลง ถ้าเราทำได้แบบนี้ ต่อให้น้ำตาไหลอีกสัก100 ครั้ง เราก็จะไม่ติดกับดักของมันอีก ความเมตตาที่มีต่อตัวเองจะเปลี่ยนน้ำตาเป็นปัญญา บางคนบอกว่า ฉันร้องไห้เพราะไม่มีใครเข้าใจ แต่บางครั้งคนที่ไม่เข้าใจเรามากที่สุดก็คือตัวเราเอง หลายคนร้องไห้ไม่ใช่เพราะโลกใจร้าย แต่เพราะตนเองไม่ให้อภัยตัวเอง มัวแต่จมกับคำว่าไม่น่าเลย หรือโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ น้ำตาจึงไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่มันคือร่องรอยของความไม่เมตตาที่เรามีต่อตัวเอง ธรรมะไม่สอนให้เราปลอบตัวเองแบบโกหก ไม่ใช่ให้หลอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ทั้งที่มันยังเจ็บ แต่ธรรมะสอนให้เรายอมรับว่า เราก็เป็นแค่คนหนึ่งที่ยังเรียนรู้ยังพลาดยังเติบโตอยู่ แทนที่จะถามว่า ฉันผิดอะไร ลองถามใหม่ว่า ฉันจะเข้าใจตัวเองยังไง แทนที่จะถามว่า ทำไมฉันไม่ดีพอ ลองถามว่า ฉันให้อภัยตัวเองได้ไหม ความเมตตาที่มีต่อตัวเองไม่ได้แปลว่าปล่อยปละละเลย แต่มันคือการมองเห็นความทุกข์ในใจตัวเองโดยไม่ตัดสิน ถ้าเราร้องไห้ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความโกรธ ร้องไห้ด้วยใจที่อ่อนโยนไม่ใช่ใจที่ตอกย้ำ น้ำตานั้นจะกลายเป็นเครื่องมือเปลี่ยนใจให้เบาลง จากคนที่เคยตำหนิตัวเอง กลายเป็นคนที่เข้าใจว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกน้ำตาคือโอกาส และทุกครั้งที่ให้อภัยตัวเองคือการเดินหน้าต่อ บางครั้งแค่เราไม่ซ้ำเติมตัวเองน้ำตาก็จะหยุดไหล และเมื่อใจเริ่มอ่อนโยนต่อตัวเอง เราก็จะเริ่มมองชีวิตด้วยแววตาใหม่ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไปแต่เพราะใจเราเปลี่ยนก่อน วันหนึ่งเราจะร้องไห้เป็น ร้องไห้เป็น ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่มันต่างจากการร้องไห้ไปเรื่อย อย่างสิ้นเชิง เพราะหลายคนที่ร้องไห้จนเคยชิน บางครั้งร้องไห้เพราะความเศร้าซ้ำเดิม ร้องไห้จากเรื่องที่จบไปนานแล้ว ร้องไห้เพราะใจยังผูกยังยึดยังไม่ยอมรับความจริง แต่การร้องไห้เป็น คือการร้องไห้แบบรู้เท่าทัน รู้ว่าใจตอนนี้กำลังเจ็บกำลังกลัวกำลังหวั่นไหว และรู้ว่าจะไม่ตัดสินความรู้สึกนั้น ไม่ผลักไสไม่ปิดบังไม่ฟูมฟายเกินจริง เป็นการร้องไห้แบบมีสติ ร้องไห้ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความโกรธ ร้องไห้ด้วยเมตตาไม่ใช่ความเกลียด ร้องไห้แล้วรู้ว่าฉันกำลังปล่อยไม่ใช่กำลังยึด พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยบอกว่า ห้ามร้องไห้ แต่ท่านสอนให้เรารู้ว่า ความทุกข์มันจะอยู่ไม่นาน ถ้าเราไม่เกาะมันแน่นเกินไป บางครั้งแค่เราร้องไห้ด้วยใจที่วางเบา น้ำตานั้นก็กลายเป็นสายน้ำชะล้างความยึดติด ทำให้ใจเรานิ่งได้มากกว่าการฝืนเข้มแข็งเสียอีก วันหนึ่งคุณจะรู้ว่า แม้น้ำตาจะยังไหลแต่ใจไม่ทุกข์ แม้จะเสียใจแต่ไม่เสียศูนย์ แม้จะรู้สึกพังแต่ไม่รู้สึกแพ้ เพราะเราจะเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นเปลี่ยนได้เสมอ และน้ำตาก็เป็นเพียงหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงนั้น ถ้าวันนี้คุณยังมีน้ำตาไม่เป็นไรนะครับ แค่อย่าลืมว่าน้ำตาไม่ใช่เครื่องวัดความอ่อนแอ แต่มันคือหลักฐานว่าคุณยังซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ร้องไห้ได้แต่อย่าลืมหายใจด้วย เพราะสุดท้ายแล้วทุกหยดน้ำตาจะพาคุณไปเจอกับวันใหม่ วันที่คุณจะไม่ร้องไห้เพราะยึดติด แต่จะร้องไห้เพราะคุณได้ปล่อยวางแล้วจริงๆ